เขาพอลี่เมื่อแล้วนะมั้ง
ไม่เห็นรถ
อืม
ผมขี่ไปได้หรอ
ชุมที่ยืนนั่นน่ะเขามาชุมเจ้าก็ได้ออกมาคือเก่า อย่าไปยืนเถอะ เพราะว่าไปยืนอยู่นั่นรถเขาจะออกมาได้ไงอ้อ
เออรถจะเหยียบ
ยืนอยู่นี่แหละ
นี่ละเราอยู่ฝั่งนี้เนาะทุกคนเดี๋ยวมัน มันไปแง่กันนะ
เออไม่ต้องออกรถมานะให้รถ บุกมาเลย นี่เห็นไปอยู่อันนั่นจังเลย เบื่อจังวะ
จะไว้ใกล้เพื่อละละเหลือหน่อยละละ
ฮะ สิบสามนาที
ทนายมาแล้ว
ทนายมาแล้วก็ต้องไปฟังทนายเนาะ เอาทนายชี้ไปพูด
ตันถนน ตันถนนเขา
มันผู้ใดเชื่อเขานั่น นี่
ของอันนี้มาขายยาสีฟันนี่
เชื่อเขานะเมียลาบอก
นี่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  ยาสีชมพูเนี่ย
พี่ทนายมาแล้วนะคะ
ไม่ให้ข่าวได้ไหม
ไม่ได้ครับ
ลุงพลกำลังหยอกมา
ตรงนี้ตรงนี้แหละ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้โหเฮ้ยเดินไปไหน ตกใจ มันใกล้ไปไหมมันโซเชียลนะต้องระวัง คือผมเดินห่างเพราะผมไม่อยากโซเชียลไง ต้องระวังรถเดี๋ยวลุงพลหยอกมา วันนี้สืบพยานได้ปากเดียวครับ ปากเดียวทั้งวันเลย
คือใคร
ท่านครับจะได้กลับบ้านกัน เห็นมีคนบางคนบอกว่าถ้าถ้าไม่ออกมาให้ข่าวไม่ยอมกลับกัน อ้าวใช่ด้วยนะ ก็วันนี้สืบพยาน คดีไม้แม่โสภีปากป่าไม้นะครับป่าไม้ ปากป่าไม้นะครับพรุ่งนี้ยังมีเจ็ดปาก ปากเดียวหนึ่งวัน คิดว่าเสร็จไหมครับ
พรุ่งนี้จะบอก
คงจะยาวแล้วครับผมคิดนะแล้วก็ เดี๋ยวมีอะไรไปฟังที่ลุงพลอีกทีแล้วกันว่าบรรยากาศเป็นยังไง
ครับ
นะครับผมก็วันนี้ก็ทั้งวันเลยครับเหนื่อยเหมือนกัน
นะครับในฐานะนะครับเอ่อเป็นนะครับสื่อข่าวจากนะครับสื่อรัฐเจาะข่าวเด็ดนะครับอยากจะเรียนถามนะครับเอ่อท่าน เอ่อทนายว่านะครับเอ่อคดีเนี้ยประเด็นเนี้ยนะครับมีอะไรน่าวิตกกังวลหรือไม่ครับ
ไม่ตอบเลย เราเราไม่ควรจะพูด
ครับผม
เพราะว่ามันเพิ่งสืบพยานปากแรก
อ๋อสืบพยานปากแรก
เราอย่าไปอย่าไปแตะต้องเนื้อในเมื่อกี้ก็บอกเราอย่าไป
และ วันพรุ่งนี้นะครับเอ่อสรุปว่ายังต้องมีต่ออีกใช่ไหมครับ
ต่อครับพรุ่งนี้อีกประมาณหกปากเจ็ดปาก
ครับโอ้โหพรุ่งนี้หกเจ็ด
โอ้แค่ได้ปากเดียวเองทั้งวันเลยพรุ่งนี้จะทันหน่อยไม่รู้เลย นะครับก็ ถ้าถามว่าความพอใจพอใจไหมพอใจ
เข้าใจ นะครับแต่ที่เอ่อล่าสุดเนี่ยนะครับก็คือนะครับเห็นทนายยิ้มยิ้มอยู่นะครับ
ยิ้มยิ้มตอนไหน
นะครับไม่รู้ว่ายิ้ม
ยิ้มยิ้มคือยิ้มเหนื่อยไม่เป็นไร
นะครับยิ้มในแมสหรือเปล่า
ไม่มี
ผ่านแมส
แล้วก็เมื่อกี้นี้มีคนโชคดีได้แอบขึ้นไปนั่งฟังการสืบคุณพอลลี่เผลอๆเข้าไปหยิบเอกสารลืม
เออ
แกก็เลยนั่งอยู่นั่งนั่งฟังด้วยแกก็คงได้ได้ยินบรรยากาศอยู่ นะครับซึ่ง ซึ่งเราอย่าไปเดาทางศาลนะครับไม่ต้อง
รถมานะครับข้างหลัง
ข้างหลังระวังรถนะครับระวังรถนะครับ ลบลบนะลบนะลบนะเอาลงลง เราก็อย่าไปเดาทางศาลแล้วกันเราก็ทำหน้าที่เราให้เต็มที่แล้วกันเนาะ
ลุงมาแล้ว
แล้วทุกท่านนะต้องระวังรถทางนู้นด้วยนะ
นะครับก็ต้องกราบเรียนนะครับพี่น้องประชาชนด้วยนะครับนะครับเราต้องรักษากฎ
งั้น
ครับ
ทุกท่านครับเหนื่อยไหมเหนื่อยกลับเนาะ
โอเคครับ
นะใครนอนนี่มั่งอ่ะ
ไม่ได้นอนครับ
โอ้โหไม่มีใครนอนเลยเหรอ
ครับพรุ่งนี้อีก
เจ็ดปาก
เจ็ดปากจะเสร็จไหมครับเจ็ดปากนะ
จะพยายาม
คือว่า
แต่ว่าปากนี่เป็นปากที่สำคัญคือของเขาปากปากที่เป็นปากผู้กล่าวหา
ครับผม
พรุ่งนี้ก็จะเป็นปากพนักงานสอบสวน แล้วก็ของผมก็เป็นฝ่ายจำเลยทั้งหมด ซึ่งฝ่ายจำเลยจะมีตึงๆอยู่แค่สักสองสามปากนอกนั้นก็เป็นพยานแวดล้อม ซึ่งซึ่งต้องขอสงวนไว้นะครับทุกท่านอย่าถามนะกรุณาอย่าถาม แล้วก็ ลุงพลขนาดนั่งเฉยๆยังบอกเหนื่อยเลย
ใช่ฮะ
ลุงพลนั่งอยู่ข้างหลังนะนั่งเฉยนะ แต่คนสืบเนี่ยเหนื่อยนะ
ใช่ใช่ฮะ
เหนื่อยกันไหมเหนื่อยเมื่อยเมื่อยเมื่อยรอนั่งนะไม่มีอะไรหรอกนะ
พี่น้องประชาชนก็ได้ยินนะครับจากเสียงนะครับของท่านทนายแล้วเนาะครับ
เนอะ นี่ขนาดแค่ไม้ท่อนเดียวยังนานขนาดนี้แล้วพญานาคจะจะนานขนาดไหนวะเนี่ย
นะครับ
ยังคิดอยู่เลยนะครับเนี่ย
ท่านทนายนะครับเป็นกำลังใจให้ด้วย
เนาะ ก็ก็ประมาณนี้ทุกคนกลับกกอกหมดเลยป่ะ
แสดงว่ายังสรุปไม่ได้เนาะวันนี้เนาะ
ยัง
พรุ่งนี้ค่อยสรุป
มวยมีหกยกเพิ่งชกยกที่หนึ่ง ไปห้ายกยกว่าห้ายกนะ
แล้วใครเป็นคนตีระฆังครับ
นะประมาณนี้ผมออกออกมาให้ข่าวนิดหน่อยแค่นั้นเองแล้วก็ทุกท่านเสนอข่าวต้องพึงระวังนะครับ
ครับ
อย่าละเมิดหน้าศาล
ครับ
เสนอข่าวให้กว้างๆคืออย่าไปแบบ ชัวร์แล้วอะไรเงี้ยอย่าไปคิดอย่างนั้นอย่าไปเดาใจศาลนะครับผมผมบอกตรงนะเพียงแต่ว่าผมคุยกับลูกความแล้วว่าเต็มที่ ลูกความก็นั่งฟังอยู่ว่าผมทำเต็มที่
ค่ะ
นะครับคุณพอลลี่นั่งอมยิ้มผมเพิ่งรู้ว่าคุณพอลลี่บอกนั่งอมยิ้มอยู่ข้างนอกผมไม่เห็น เป็นแกลืมเอกสารไว้ข้างในจริงบังเอิญแกเดินเข้าไป นะครับแกก็เลยถือโอกาสซะเลยนั่งเล่นตรงนั้นซะเลย นะครับบรรยากาศก็ไม่ได้ตึงเครียดอะไรนะครับเพียงแต่ว่ารายละเอียดมันเยอะมาก
ขอทางหน่อยค่ะ ขอ
เอกสารของฝ่ายราชการนี่โอ้โห หลายสิบชุด
ไปแล้ว
นะครับวันนี้ผมเพิ่งส่งเข้าไปเก้าชุดเอง
ไปไหน ไปไหนไม่รู้รถไปนู่น อ๋อ
แล้วพรุ่งนี้มีอีกครับทุกท่านคิดดูเนี่ย
โอเค
นะก็คืนนี้ก็คงนอนดึกหน่อย หลังจากวันพรุ่งนี้แล้วค่อยว่า
ลุงเขาเมื่อแล้วนะ
ถ้าไม่ทันศาลอาจจะเลื่อนให้ อีกสักพักหนึ่ง คือถ้าไม่ทันนะอาจจะเลื่อนให้พักหนึ่งแต่
เพราะว่าพูดไปก็
เอาประมาณ
เพราะยังไม่เสร็จไงพรุ่งนี้ก็มาอีกเนาะ
งานครับท่านทำงานมา ยี่ห้ายี่หกยี่เจ็ดตอนหมดเลยแล้วก็ต้องเดินทางไป ถ้าไม่
เหนื่อยค่ะพี่น้องเหนื่อยก็ต้องสู้ค่ะ
ท่านก็บอกจะพยายามดูกำหนดกันไปท่านจะไม่ให้นานเพราะว่า เพราะว่าถ้านานไปมันความยุติธรรมมันจะล่าช้า ครับสรุปใจความวันนี้ก็คือเขาก็กล่าวหาว่าเรา เราเอ่อ อะไรนะไปทำไม้ไปตัดไม้โค่นไม้อยู่บนเขาทำนองนี้แล้วก็ชักลากลงมา ชักลากลงมาแล้วก็ชักลากมาไว้ในการครอบครองอะไรต่างๆก็ มันเป็นไปไม่ได้ครับ ใครจะรู้อยู่ว่าไม้มันอยู่ที่ไหนมายังไงครับ ก็ผมก็ว่าไปก็ตอนแรก ขนาดซักค้านอยู่ชั่วโมงนะ อัยการถามตีเป็นชั่วโมงเลย
โอ้
ไหมฮะนะครับอ่านะครับพอได้ยินจากปากท่านแล้วสบายใจไหม
อ๋อ
เออนะเพราะว่าคือหนึ่งเนี่ย
อ่าเดี๋ยวมาคุยกันก่อนเฮานะ
เดี๋ยวเดี๋ยวลงไลฟ์ก่อน
พยายามอยาก
ขออนุญาตลงไลฟ์นะคะทุกคน
ฟังจากปากท่านมากกว่า
ขออนุญาตลงไลฟ์นะคะโอเคค่ะ
นะครับเพราะว่าเราจะได้ข้อมูลที่ชัดเจน
ไม่มีอะไรแล้วนะลุงกลับแล้ว
อันยาย ยายจะกลับกับ
นะครับในการนำเสนอข่าวเนี่ยนะครับพี่น้องประชาชนก็จะได้ไม่ต้อง
คุณธนวัฒน์ได้ไหม สงสารแกนะ
ลังเลเอ๊ะคนนั้นว่าอย่างอย่างหนึ่งอีกคนนึงว่าอีกอย่างหนึ่งคนนี้
อะไร
จะกลับคุณกับธนวัฒน์
ว่าอีกอย่างหนึ่ง นะครับถูกไหมฮะ
เอาเป็นอย่างคือเป็นสัตว์
เออตรงนี้สำคัญ
เอา
แกว่ายัง
มากนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับก็คืนนี้ผมก็ให้นะครับทุกคนเนี่ยนะ
ก็ยายก็มากับแกแล้วไม่มีใครกลับกับแก
แกว่าบ่
ครับให้ท่านพัก
เออ
นะครับให้ท่านนะครับไปพักผ่อนนะครับเพราะ
เอาก็เอาได้เอา
อ้ออ้อไหวไหม
ว่างานเยอะมาก
ก็ต้าขับรถให้ไง
นะครับโดยเฉพาะเมื่อกี้ก็มีลูกความ
หนูไม่ไหวหรอกให้หนูขับ
มาที่สายผมด้วยนะครับก็เลยรู้ว่า
หรือให้พี่ติวไปกับ
นะครับแล้วผมก็นะครับเลย
เนี่ย
พี่ติ๋วจะไปยังไง
บอกเขาว่าไม่ต้องโทรเพราะว่าท่านอยู่ใน
ก็ไป ส่งที่บ้านยายนั่นแหละ
เพราะว่างานเนี่ยก็นะครับเราเข้า
โอ้ไม่เป็นไรยังไง ไม่ถ้า เออ ถ้าถ้านั้นก็ไม่ต้องย้อนไง
ไปเลยใช่ไหม
เออหนูก็จะไปนาแกไง
นะครับนี่แหละครับ นะครับสิ่งหนึ่งอย่างน้อยๆนะครับ
จริง เออเข้าใจอ่าจะได้ไม่ขึ้นเขา
หนูไม่ได้หรอก
ก็ในเรื่อง
อ่ะพี่ติ๋วเอานี่อ่ะ
นะครับ
มันไกลได้เมื่อทางพุ่นนะอ๋อ
ไม่ไกลมันไม่ได้ขึ้นเขาแม่หนูอยู่เต่างอยไง
โอ้โอ้
อืมมันไม่ต้องย้อน
มันก็ มันมันมันไกลอยู่ถ้าถ้าไปบ้านกกอกนั่นแต่ว่าหนูอยู่เต่างอยมันใกล้ไง
อืม เข้าใจเข้าใจ
คืนนี้คงอาบน้ำ
ไม่ต้องย้อนไปย้อนมา
เพราะว่ายายจะจะอันนี้จันหอมจะสอนจันหอมนะ
ท่านนอนนี่ป่ะล่ะ
เออเอายายสอนหนู
เออ
นะครับเกิดความไขว้เขว
ไม่เป็นไรลูกเดี๋ยวพรุ่งนี้เจอ
เขาขึ้น เขาเขาไม่กล้าเถียงยายหรอกเขากล้าเถียงแต่คนอื่น
วิจารณ์ไม่ถูกถ้าวิจารณ์ไม่ถูกคุณก็ติดคุก นะครับอ่านะครับเดินทางกลับแล้ว
บ่อยๆโอ้ไม่ใช่พอดีเราอยู่ในเขตศาลเราต้องเคารพบ้านเขาอยู่แถวหอแก้วด้วยเนาะ งั้นเอาตามนี้นะแยกเนาะทุกท่านครับ
เดี๋ยวลุงนะไปแล้วบอก
ลุงไปแล้วครับ
โอ้ว้าว ขอขอบคุณค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ยายด้วยนะ
เรือสุพรรณของเรา